คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่ถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิกเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกมเนียรอนคาวครับ วันนี้เราจะมาแนะนำแนวทางการอัพโอเอซิสครับ หรือก็คือเมืองนั่นเองนะครับนะ โดยต้องบอกว่าโอเอซิสเนี่ยมีผลต่อการพัฒนา ID เราอย่างมากเลยนะครับนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดอยากพัฒนาเมืองไวๆนะครับผมนะ ก็เราจะมาแนะนำครับผมว่าควรพัฒนาอะไรก่อนบ้างครับ และการพัฒนาโอเอซิสตรงส่วนนี้ส่งผลต่ออะไรต่อพวกเราบ้างนะ อย่างแรกครับผมนะก็คือในส่วนของ main หลักของเราเลยครับผมก็คือเมืองเริ่มต้นนะครับ อันนี้เลยนะ โดยอันนี้เนี่ยมันจะส่งไปส่วนของค่า stat ต่างๆครับ มันเหมือนกับประมาณขอบเลเวลของเรา ตัวอื่นของเราเนี่ยจะไม่มีทางพัฒนาเกินเมืองหลักของเราได้นะ ดังนั้นเนี่ยพูดง่ายคือถ้าเกิดเราอยากพัฒนาเมืองของเราครับผม อันนี้คืออันแรกเลยนะครับนะต้องพัฒนาเป็นเมืองหลักอันแรกเลย นะซึ่งต้องบอกว่าค่าที่ใช้นะครับผมนะก็ค่อนข้างจะไม่เยอะเท่าไหร่ในการพัฒนาครับผมนะตรงนี้ไม่จำเป็นต้องพัฒนาแบบเยอะอะไรมากมาย เอาแค่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปตรงส่วนนี้นะ ประมาณเลเวล4เลเวล5เลเวล6ครับผมนะจะอยู่ที่อะไรที่ง่ายๆนะครับนะดังนั้นเนี่ยเราค่อยๆพัฒนาตรงส่วนนี้เมื่อทุกอย่างหรือบริเวณโดยรอบของเราตามเมืองหลักทันแล้วนะดังนั้นไม่ต้องรีบพัฒนาตอนนี้เยอะครับผมเพราะมันไม่ส่งผลอะไรเลยนะเอาแค่พัฒนาเสร็จปุ๊บแล้วค่อยพัฒนาส่วนรอบๆตามมาอีกทีนึงต่อไปครับผมก็คือในส่วนของ warehouse นะครับนะ โดย warehouse เนี่ยจะเน้นครับผมในเรื่องของการเก็บสต็อกต่างๆทำให้เราสามารถเก็บเงินได้เยอะขึ้นนะครับ เก็บเงินเก็บพวก คิวนะครับผมใช้ในการอัพเมืองหรือ ในส่วนของฟังก์ชันต่างๆนะครับผมหรือเฟืองพวกนี้จะเก็บได้เยอะขึ้นตามไปด้วยนะดังนั้นเนี่ยสำหรับ warehouse เนี่ยที่ใครมักจะบ่นว่าเงินล้นเงินเต็มของล้นนะครับนะก็มาอัพ warehouse ถึงระดับหนึ่งถ้าตราบใดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้เงินไม่ค่อยล้นแต้มไม่ค่อยเต็มก็แนะนำว่าอันนี้ก็ไม่ต้องอัพเยอะนะครับในส่วนของ warehouse ประมาณ level 4 level 5 นี่ก็เหลือเฟือแล้วนะ โอเคนะครับตรงส่วนนี้ก็คือจบไปแล้วนะสำหรับของสองอย่างที่เรียกว่าเราควรจะอัพแค่ระดับหนึ่งแต่ไม่ต้องอัพเยอะนะ ต่อไปครับผมก็คือของสำคัญที่เราต้องอัพโดยมีทั้งหมดครับผม3อย่างด้วยกันนะอย่างแรกครับผมก็คือตัวของคิวนะครับผมไอแต้มนี่แหละ ซึ่งแน่นอนครับผมว่าไอเมืองเนี้ย engineering เนี่ยครับผมอันนี้เนี่ยมันจะสามารถสร้างได้หลายจุดนะโดยยิ่งเราสามารถปลดล็อกเนื้อเรื่องได้มากเท่าไหร่ครับเราก็ยิ่งสามารถจะสร้างขึ้นได้มากขึ้นตามไปด้วยนะ นี่ของผมเนี่ยก็คือสามารถสร้างได้3จุดแล้ว ถ้าเกิดเราพัฒนาไปเรื่อยนะครับผมเนี่ยมันก็จะ มีในส่วนของของแตกต่างออกมาเพิ่มขึ้น นะ โอเคนะครับยิ่งพัฒนายิ่งเดินในเรื่องมากขึ้นมากเท่าไหร่เนี่ยเราก็สามารถสร้างคิวตรงส่วนนี้ได้เยอะขึ้นตามไปด้วยนะครับผมตอนนี้มี3จุดแล้วแน่นอนว่ามันคือ1จุดครับผมที่เราควรจะรีบอัพให้เยอะที่สุดเพราะว่ามันจะส่งผลในเรื่องของการพัฒนาเมืองทั้งหมดเลยนะครับนะดังนั้นต้องบอกว่าค่านี้ถือว่าเป็นหนึ่งในค่าที่สำคัญมากๆอีกหนึ่งค่า ต่อไปครับผมก็คือเงินนะครับนะหรือตัวของ DGC Bank นะครับต้องบอกว่าหลายๆคนเริ่มต้นเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเงินเนี่ยล้นเงินใช้ไม่เยอะแต่เขาบอกเลยครับว่าเมื่อคุณเข้าสู่ช่วงกลางเกมนะหรือท้ายเกมก็ว่าได้ครับใช้เยอะมากไม่ใช่ธรรมดาเยอะเป็นมหาศาลเลยนะใช้คำว่ามหาศาลจริงๆเรียกว่าไอ้เงินที่คุณบอกว่าล้นล้นเนี่ยมันไม่เคยล้นเลยครับมันจะน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่า DG Bank นะครับผมนะตรงนี้ต้องบอกว่าควรอัพให้ไวที่สุดนะครับนะสองสิ่งเลยนะเพราะว่าใช้หลายอย่างครับผมในการอัพเมืองอัพตัวละครอัพ skill ทุกอย่างเลยครับผมนะจะมีในส่วนของเงินตรงนี้เกี่ยวไปด้วยและต้องบอกว่าการอัพแต่ละทีจะใช้เงินปริมาณที่เยอะมากๆดังนั้นเมื่อคุณทำการอัพตัวละครขึ้นมาเมื่อไหร่เงินเนี่ยจะหายเป็นหาฝนเลยถ้าเกิดคุณยังไม่ค่อยอัพตัวละครเนี่ยเงินอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เยอะนะอันนี้คือหนึ่งอย่างนะครับนะ ต่อไปครับอีกอย่างนึงก็คือตัวของฟันเฟืองนะครับนะ Factory นะครับโดย Factory เนี่ยก็จะเป็นของที่ใช้ในการผลิตครับผมเฟืองออกมาเพื่อใช้ในการลดเวลาในการสร้างของออกมาซึ่งแน่นอนครับผมการสร้างของเนี่ยเราสามารถสร้างได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นของขวัญใบพีหรืออุปกรณ์ต่างๆนะเมื่อเรามีอุปกรณ์มากพอหรือวัสดุมากพอเราก็สามารถสร้างได้ซึ่งแน่นอนครับผมว่า Factory เนี่ยพอเราอัพถึงเลเวล3แล้วพอขึ้นเลเวล4มันก็เริ่มจะแพงขึ้นเรื่อยๆครับผมเพราะว่าคิวตรงส่วนนี้มันใช้ปริมาณที่เยอะมากรวมถึง เงินนะครับผมนะพอขึ้นไปเลเวล4เลเวล5นี่ก็ยิ่งแพงเข้าไปเรื่อยๆแน่นอนครับผมว่าแต่สิ่งที่ได้ตอบรับมาก็ถือว่าโอเคอยู่เพราะเราจะได้เฟืองมาไวขึ้นพอเราได้เฟืองมาไวขึ้นทุกอย่างจะพัฒนาไวขึ้นตามไปด้วยดังนั้นเนี่ยตรงส่วนนี้ก็เหมือนกับประมาณว่าคงต้องพัฒนาถึงระดับหนึ่งให้พอรับได้และจากนั้นค่อยไปพัฒนาตัวอื่นตามมา ต่อมานะครับผมนะ3อย่างเรียบร้อยแล้วที่เราควรจะพัฒนาเริ่มต้นนะครับนะก็มีในส่วนของลูกบาศก์นะครับผมนะเงินและก็เฟืองครับผมหรือในส่วนของ Factory นะครับต่อไปครับผมคือสิ่งที่ควรสำคัญและควรอัพรองลงมานั่นคือในส่วนของsearch นะครับผมนะคือตั๋วสุ่มกาชานะครับซึ่งตั๋วสุ่มเนี่ยมันจะเป็นตั๋วสุ่มเป็นตั๋วสุ่มธรรมดานะครับนะยิ่งเราสามารถพัฒนาได้มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของตั๋วมากขึ้นตามไปด้วยแน่นอนครับผมว่ายิ่งเราได้ตั๋วพวกนี้มาเยอะขึ้นเอาไปสุ่มเยอะขึ้นมันก็มีโอกาสจะ drop ของหลายๆอย่างนะไม่ว่าจะเป็นตัวละคร1ดาวนะครับนะดอ1ดาวดอ2ดาวหรือตัวละคร3ดาวอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันแต่ว่าดอ3ดาวเนี่ยเขาจะการันตีเมื่อเราเปิดกาชาสูงถึงระดับหนึ่งถ้าจะไม่ผิดรู้สึกว่าจะประมาณสัก300นะครับนะซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดเรามีมากพอเราก็จะได้มาเรื่อยๆแน่นอนว่าตอนนี้ผมอัพแค่เลเวล2เนี่ยมันก็ไม่ไหวละอยู่เลเวล3นะครับเพราะว่าเลเวล4เนี่ยมันใช้สูงถึง 2,900 ซึ่งถือว่าแพงมากถึงระดับหนึ่งนะซึ่งผมก็เอาเวลาไปอัพอย่างอื่นกันดีกว่า อีกอันนึงครับผมนะก็คือ Trading นะครับนะ Trading ก็แน่นอนนะครับผมมันก็จะช่วยในเรื่องของการ support แต้มนะครับนะ ในส่วนของนักเรียนนะครับตรงส่วนนี้นะให้มีสภาพในส่วนของการเรียนที่ดีขึ้นนะครับ อันนี้จากที่ทราบกันดีที่เขาคุยกันบอกว่ามันเป็นการเพิ่มในส่วนของแต้มที่ออกมา ก็อันนี้ก็คงต้องรอดูกันไปแต่เขาบอกว่ามันสำคัญอีกอันหนึ่งนะ โอเคนะครับ หลักๆก็จะมีแค่นี้นะส่วนนี้ไม่มีอะไรนะครับผมอันนี้ก็แค่ปรับนะปรับสภาพนะครับผมใครที่อยากให้เมือง บรรยากาศตอนนี้เป็นแบบไหนนะครับผมสภาพอากาศเป็นยังไงนะครับผมก็เลือกเอาได้นะ นะครับเห็นไหม อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับนะ
ペルシカ博士がいなくたって、私は私の責務を全うしてみせます。
นี่ นี่นะครับนะ ถ้าเกิดเราส่วนในส่วนของ Basic Search นะครับนะมันก็จะมีปริมาณจำนวนกำหนดไว้ครบ300คิวนะครับนะเราก็จะได้ตัวละคร3ดาวการันตีใครที่อยากได้ตัวละคร3ดาวง่ายๆครับผมนะก็แค่สร้างอันนี้ไปเยอะๆแล้วก็ที่เหลือก็แค่สะสมไปเรื่อยครับผมแล้วก็จะได้มาเอง นะ ส่วน Factory นะครับผมก็อย่างที่เห็นนะว่ามันจะใช้ในส่วนของเฟืองซึ่งเนี่ยครับผมว่าถ้าเกิดเราเฟืองถึงเนี่ยเราก็ใช้เวลาไม่นานในการสร้างของออกมานะของผมนี่ก็เหลือเวลาอีก7ชั่วโมงกว่าๆถ้าอยากให้เสร็จไวนะครับผมก็ง่ายๆ นะก็มาที่นี่ครับนะใช้376อันใช่ไหมกดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยผมก็ได้มาละ600คิวนะครับนะจากนั้นเหมือนเดิมครับผมเราก็สั่งโรงงานทำงานต่อ ก็แม็กไปเลยนะครับ ผมจะเอาคิวมาไล่พัฒนาเมืองก่อนนะ แน่นอนว่าถ้าเกิดใครขาดเงินก็จัดไปได้เช่นเดียวกัน นี่ครับนะ
角砂糖、コーヒー塩、
มาที่ Factory นะครับนะจากนั้นก็เลือกพัฒนาทีนี้ผมก็มีแต้มคิวมาพอแล้ว
ガムシロップ。どれが一番合うと思います？
ทีนี้ผมก็สามารถจะไล่อัพเมืองนะ ดึงมาก่อนนะครับ
私はどれでも構わないんですけど。
ตอนนี้เงินผมขาดแคลนมากๆเลยไงผมก็ต้องมารีบไล่ตรงนี้นะ นี่หมดละ รับตัวนี้นิดนึงนะครับ โอเคครับนะก็รีบๆไล่อัปเกรดพัฒนาเมืองไปเรื่อยๆนะเพราะว่าแค่ที่ให้มาตัวนี้อาจจะไม่พออย่างที่เห็นครับเงินผมเนี่ยร่อยหลอมากเลยเพราะว่าถ้าเราไม่เตรียมตัวรีบพัฒนาเมืองเนี่ยเดี๋ยวตัวละครเราจะใช้ทรัพยากรจนหมดนะแล้วมันก็จะทำการอัพลำบากนะ โอเคครับ
教授とは
อันนี้ในส่วนของความรู้เบื้องต้นนะครับผมในส่วนของการอัพเมืองใครที่ยังโหมดไหนไม่เปิดนะเมืองบางอย่างยังสร้างไม่ได้ก็บอกได้เลยครับว่าคงต้องไปไล่เคลียร์ในส่วนของเนื้อเรื่องปกติให้เรียบร้อย
きちんとお話ししたいと思ってはいますが、仕事が途切れる気配はなく。ですので、今度手が空いたらお話ししませんか？その時はコーヒーをご馳走します。
พอเราเคลียร์ในเรื่องปกติได้เรียบร้อยแล้วนะเราจึงสามารถทำการอัปเกรดโอซิสได้เยอะขึ้นตามไปด้วยนะครับโอเควันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเท่านี้ครับขอขอบคุณที่รับฟังจนจบก่อนจากกันฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ